ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
โรงพยาบาลเบตงร่วมกับภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและภาควิชาวิสัญญีวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จัดโครงการก้าวใหม่เพื่อคุณภาพชีวิตผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะสำหรับโครงการในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อให้การรักษาและฟื้นฟูผู้ด้อยโอกาสในอำเภอเบตงที่มีปัญหาข้อเข่าซึ่งโครงการนี้จะมอบโอกาสในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมให้กับผู้ที่ต้องการรักษาเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นและใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติค่ะโดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากภาควิชาศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนำโดยศาสตราจารย์นายแพทย์กิรติเจริญชนวานิชรองศาสตราจารย์นายแพทย์จตุรงค์พรรัตนมณีวงศ์นายแพทย์ชัยวัฒน์อาชวกุลเทพนายแพทย์ณภัทรลีลาแมนเทพนายแพทย์พงศกรอัฏฐศิลปกิจและรองศาสตราจารย์นายแพทย์อาทิตย์เสมอเชื้อวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นายแพทย์ธนุธรรมพิกุลแก้วนายแพทย์มุกตาแวววันจิตแพทย์ออร์โธปิดิกนายแพทย์พัฒนาสุภัทรดิลกกุลแพทย์หญิงสุดารัตน์ภูริกมลอรุโนไทยวิสัญญีแพทย์จากโรงพยาบาลเบตงที่มาร่วมทำการผ่าตัดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีการจัดอบรมที่ห้องประชุมผู้พัฒน์โรงพยาบาลเบตงโดยเป็นการอบรมครอบคลุมทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเช่นการบรรยายเกี่ยวกับสาเหตุอาการและวิธีการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมการพยาบาลและการดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดรวมไปถึงแนวทางการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยหลังได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมโดยการอบรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งได้ให้คำแนะนำและความรู้แก่แพทย์พยาบาลที่เข้าร่วมอบรมจำนวนกว่า 50 คนค่ะด้านศาสตราจารย์นายแพทย์กิรติเจริญชนวานิชหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวค่ะว่า ศิริราชออร์โธปิดิก ยกทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากศิริราชร่วมการสร้างโอกาสและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล พี่ช่วยน้อง on demand ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าและข้อสะโพกเทียมสำหรับผู้ป่วยที่ขาดโอกาสในพื้นที่ห่างไกลถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยจากพี่สู่น้องอาจารย์สู่ลูกศิษย์จำนวนผู้ป่วยที่ได้รับการช่วยเหลือ 16 คน 21 ข้อมาให้บริการถึงพื้นที่ที่โรงพยาบาลเบตงค่ะด้านนายแพทย์อารยะไข่มุกผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงได้กล่าวค่ะว่าโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นของโรงพยาบาลเบตงในการยกระดับการดูแลผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมในพื้นที่ห่างไกลและเป็นการเสริมสร้างทักษะความรู้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมอย่างครอบคลุมโดยหวังว่าโครงการนี้จะช่วยให้ผู้ด้อยโอกาสในอำเภอเบตงได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพและยังสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th